เรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เกิดขึ้นในปี 1980 เขาได้ถูกให้ไปทำภารกิจที่รัสเซีย โซนที่มีพื้นที่การแพร่กระจายของสารกัมมันตภาพรังสี และเชื้อรา ซึ่งภารกิจของเขาก็คือต้องหาห้องแลบลับให้เจอ สำรวจและดูที่มาสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คุณคงไม่คิดใช่ไหมว่าการสำรวจครั้งนี้ มันจะง่าย สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่แมปที่มีชื่อว่า CHRONICLES นะครับ ใครมีเพื่อนก็พาเพื่อนมาเล่นได้นะ เพราะแมปนี้เล่นได้สูงสุด 8 คนเลยนะครับ มาเลยครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในรัสเซียปี 1980 นะครับคุณผู้ชม โอ้โห ภาพในเกมคือ สมกับเป็นปี 1980 จริง <laughs> คุณมาที่นี่เพื่อตรวจสอบห้องทดลองของรัสเซียนะครับ เมื่อกี้ข้างบนมันบอก โอเค เราต้องไปไหนกันนะ คือหวังว่าเกมนี้จะมี jump scare ที่ไม่แรงนะครับ main ภารกิจนะครับ ภารกิจหลักคือสำรวจให้มากที่สุด โอเค รับทราบครับ ภารกิจตรงมุมล่างขวานะครับ เขาบอกให้เราหาทางเข้าอ่ะ ไม้มันตอกตะปูไว้แน่นมาก ไปต่อไม่ได้นะครับ ต้องเอามันออก โอเค งั้นเราก็ต้องไปหาของที่มันทำให้ไม้ออกได้ใช่ไหม โอ้โห เดินหาตั้งนาน มันอยู่ตรงจุดเริ่มต้นนี่เอง โอเค เราได้ค้อนมาแล้วครับ เข้ามาข้างในเรียบร้อยเลยครับ quest บอกว่าให้เราหาทางไปนะครับ หาทางเข้า โอเค เราสามารถกดคลิกขวาเพื่อเปิดไฟฉายได้นะคุณผู้ชม ถ้าเกิดคนเล่นในคอมนะ คนเล่นในมือถือเขาน่าจะมีปุ่มแบบชัดเจนบอกนะ เฮ้ย ตรงนี้มีแสงคืออะไรอะดูเหมือนจะเป็น item ที่เราต้องใช้ในอนาคตนะครับ โอ๊ย ตรงนี้กระดาษเต็มไปหมด ห้องนี้เปิดได้ไหม เปิดได้ด้วย โอ๊ยเอ้ย อะไร พอเราโดนไอเด็กนั่นฆ่าตายแล้ว quest มันก็เพิ่มมาว่าระวังเด็กด้วย โอ้โห เราเปิดประตูไปแล้ว โอเค สวยอุ้ย ตรงนี้มีเหมือนศพคนครับ โอเค ยังไม่ทันได้ดูเลยไอ้บ้า เขาไม่รอดจากรังสีนะครับ คนงานที่เหลืออยู่ไหนกันนะ เหยียบหัวเลย ลบหลู่เลย <laughs> ลุกขึ้นมาสิวะ แน่จริงก็ลุกขึ้นมาสิเพื่อน นายลุกไม่ได้ละสิ คือผมได้ยินเสียงเด็กมันขำอยู่ตลอดเวลาเลยอะตอนเนี้ย ส่วนตรงนี้ก็มีไม้ขวางอยู่อะแล้วค้อนเราก็ใช้ไปแล้วด้วย หนูมายืนทำอะไรลูก ไปไกลๆ อ๋อ ตามช่องแอร์มันคลิกได้ โอ้โห ก็ไม่รู้ หาอยู่ตั้งนานนะครับ โอเค แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าตามช่องแอร์มันคลิกได้เว้ย แค่นี้เราก็ มา เรามาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย อันนี้คือห้องอะไรอะแป๊บนะคุณผู้ชม คือผมต้องสำรวจไปทีละห้องว่ะ โอเค เราถึงจะได้เบาะแส โดยที่เราต้องระวังไอเด็กบ้านั่นด้วย ตรงนี้คือ ไขควง โอเค ได้มาแล้ว แล้วไงอะฟิวยังเก็บไม่ได้นะครับ เก็บไม่ได้ โอเค แย่แล้วคุณผู้ชม เฮ้ย คือ jump scare เกมเนี้ยมันไม่ได้ตกใจขนาดนั้นเว้ย แต่อยู่ดีไอเด็กเปรตนั่นมันมายืนอยู่ข้างหลังผมแล้วมันมายืนมองผมเก็บไขควงเนี่ยนะ โอเค เราได้ไขควงมาแล้วคุณผู้ชม ผมไม่รู้ว่าต้องเอาไปทำอะไรอะประตูนี้เปิดไม่ได้ ประตูนี้ล่ะ โอเคประตูนี้เปิดได้ครับ แล้วก็ประตูนี้ ก็เปิดไม่ได้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงเด็กมันจะมาจากทางไหนบ้างก็ไม่รู้อย่านะวุ้ยอันนี้ก็เป็นฟิวส์ครับคุณผู้ชม แย่แล้วแล้วเราต้องเอาไขควงไปทำอะไรวะ
5 minutes later.
หลังจากที่ผมเดินวนอยู่นานเนี่ยผมก็ได้กลับมาตรงห้องแรกนะครับไอห้องที่เราเจอไอศพเนี่ยแหละนะเพราะผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับว่ามันมีน็อตให้เราไขไว้ตรงเนี้ย อุ้ยไขได้จริงด้วยเฮ้ยไอเด็กบ้าอย่ามานะ เรียบร้อยโอเคเขาบอกว่าดูเหมือนฟิวส์มันจะขาดนะครับให้เราหาฟิวส์อ๋อโอเคหาฟิวส์4อันนะครับ quest ขึ้นแล้วทีนี้เราก็รู้อุ้ย แล้วอยู่ดีๆมันมาดักเราแบบนี้ได้ไงอะโอเคดูเหมือนผมต้องยอมตายนะคุณผู้ชม คือแบบเนี้ยมันเล่นได้ทั้งหมด8คนใช่ไหมผมไม่อยากจะคิดภาพแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาเพื่อนเรามาเล่นครบ8คนเนี่ย <laughs> มันจะวุ่นวายขนาดไหนเกมผีเวลาเล่นกับเพื่อนนะครับสัก4คนเนี่ยมันก็เป็นเกมที่แบบไม่ค่อยน่ากลัวเลยใช่ปะแต่ที่มันเล่นได้8คนนะคุณผู้ชมคิดดู ผมไม่น่าจะไปทางนี้ได้แล้วนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมกลับมาทางนี้แล้วกันนะโอเคเมื่อกี้เราเจอฟิวอยู่ด้วยนี่ไงฟิวอันที่2ว่าแล้วมันต้องมา ผมไม่มีทางเลือกนะครับผมต้องเดินไปโดนมันกินว่ะ เอ้า อยู่ดีหายแบบนี้ก็ได้ล่ะ โอเคดีแล้วนะครับมาเราไปเก็บฟิวอีกอันหนึ่งโอเคสวยงามต่อไปฟิวอันสุดท้ายมันอยู่ไหนวะคือฟิวอันสุดท้ายผมยังไม่เห็นด้วยว่ามันอยู่ไหนอะอุ้ยแต่ตรงนี้มีที่ขายอยู่โอเคเดี๋ยวผมขอขายแป๊บนึงนะครับ ไปครับคุณผู้ชม โอเคเวลาลงมาแล้วเจอห้องอุ้ยนี่ไงอยู่จริงด้วย โอเคครบแล้วตรง quest เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับเขาบอกให้เราใช้ลิฟต์แล้วว่ะ ตรงนี้ใช่ลิฟต์หรือเปล่าแต่มีโครงกระดูกอยู่อ่ะ ผมใช้ได้เหรอวะ อุ้ยใช้ได้ด้วย โอเคสวยโอ้โหแล้วนี่ตัวละครเราใช่ไหม <laughs> quest ต่อไปนะครับก็คือเขาบอกให้เราหาทางออกจากที่นี่ว่ะ รับทราบครับหัวหน้า เปิดประตูไปหวังว่ารอบนี้จะไม่มีเด็กเปรตอุ้ย อะไรเนี่ยตุ๊กตาเพนกวินล่ะเปิดกว้างๆแบบนี้แหละ ชึบซ้าย ขวาไม่มีครับตรงนั้นมันมีเครื่องอะไรบางอย่างด้วยนะครับแสงวิบวิบวับอยู่อะ แต่มันบอกว่าเชื้อราขวางทางเพราะงั้นเราไปไม่ได้อะ โอ้โหแล้วทางแบบทางแยกเยอะมาก หวังว่ามันจะไม่ใช่เขาวงกตนะ เปิดไม่ได้ครับดูเหมือนเกมนี้นะครับประตูที่เปิดได้จะเป็นประตูใหญ่ๆแบบ2บานแบบนี้นะ โอเค ไม่มีอะไรใช่ไหมสวย อันนี้เป็นอะไรเป็นเทป โอเคเป็นเทปแล้วก็ภาษารัสเซียนะครับผมอ่านไม่ออก <laughs> ผมอ่านไม่ออกว่ามันเป็นเทปอะไรอะ ใส่เข้าไปได้ด้วย ผมใส่เทปเข้าไปในนี้โอ้โห อะไร เสียงมันโคตรดัง คุณปลุกคนอื่นแล้วระวังด้วยเฮ้ยผมไปปลุกใคร มันล็อกแย่แล้วคุณผู้ชมแล้วผมต้องไปไหนต่ออะ ประโยคเมื่อกี้มันทำให้ผมนั้น ระวังตัวเป็นอย่างมากว่าผมนั้นได้ไปปลุกใครเข้าวะ ชึบเวลาจะเดินนะครับเราต้องพีคโอ้โห คอนี่มาอย่างยาวเลย <laughs> รู้แล้วว่าไปปลุกใครปลุกพวกเอเลี่ยนนี่เองโอเค เปิดไม่ได้อุ้ยเปิดไม่ได้บ้าอะไรล่ะเปิดได้ ศพเด็กเหรอใช่ไหมนอนตายอยู่บนอกพ่อแม่อะไรแบบนี้ปะแล้วก็กอดตุ๊กตาอยู่นะครับ แย่แล้วไงคุณผู้ชมคือไม่ให้เราหาอะไรวะเนี่ย อันนี้เป็นผ้าพันแผลนะครับ quest มันก็บอกแค่ให้ผมหาทางออกนะครับแล้วผมจะหาทางออกจากไหนอะ โอเค ไอตัวคอยาวๆอย่ามานะตอนเนี้ย โอ้โหบอกจะมาคือมันมาเลย อย่านะเว้ย โอเคมันไปแล้ว มันตามหลังผมมาติดๆเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้และสิ่งสำคัญที่เราเจอในห้องนี้ก็คือ generator นะครับ1เครื่องแต่ตอนนี้ quest มันคือยังให้เราหาทางออกอยู่นะครับเพราะงั้นคือเราน่าจะยังใช้ไม่ได้นะสำหรับเครื่อง gen อะ เจอประตูประตูอะไรประตูแปลกๆ ประตูมันล็อกอยู่นะครับ แต่เราโชคดีอย่างหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ quest มันเปลี่ยนไปแล้วเว้ย quest มันให้เราหาเครื่อง generator แล้วนะคุณผู้ชม เพราะงั้นคือนี่เลยเครื่องแรกของเราสวยงามโอ้ คือผีเกมนี้มันไม่ได้ jump scare น่ากลัวอะไรเลยเว้ยคุณผู้ชมแต่เหมือนที่ผมบอกนะว่าอยู่ดีๆมันจะโผล่มามันก็โผล่ โอเคเครื่องที่2อยู่นี่นี่เองเครื่องที่ผมกำลังตกใจมันนะครับแล้วบอกว่าผมเจอห้องนี้ โอเคต่อไปนะครับก็คือเครื่องที่3 gen เครื่องที่3นี่ดูเหมือนว่าเรายังไม่เจอกันเลยปะ โอ้โหแล้วคือมันแคมทางอะคุณผู้ชม ผมต้องทำไงกับมันนะเจ๋ละเย่ละเย่ละเย่ละยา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  โอเคสวย แล้วดูคอมันแบบโคตรน่ากลัวคือผมจับมันขังไว้ในห้องนี้ไม่ได้เหรอวะ
15 minutes later.
โอเคมันไปแล้ว มันไปทางนึงแล้วคุณผู้ชม สวย ทางสะดวกทางสะดวกทางสะดวกหลังจากที่ผมตายแบบ เยอะมากครับคุณผู้ชมโอเคเราดูทางนี้ก่อนว่า gen ใช่ไหม มันล็อกโหแย่แล้วทางนี้ไม่ใช่ gen เหรอ แย่แล้วคุณผู้ชมถ้ามันกลับมาตอนนี้ อย่าเพิ่งเข้ามาด้วย speed เราก็หมด โอเคทางนี้ล่ะ ใช่ไหมใช่ gen อีกเครื่องนึงไหม ขอใช่ขอใช่ขอใช่ โอเคเจอแล้วสวยโอเคครบ3เครื่องครับคุณผู้ชมต่อไปแล้วก็ไปประตูนั้นโอ้โห วิ่งแล้วนะตื่นดื้อตื่นดื้ออยู่หลัง คิดว่าจะไม่ผ่านโอเคเราผ่านมาได้นะคุณผู้ชมต่อไปเขาให้เราหาทางออกจากการ์เด้นเหรอโอ้โหแล้วดูท่าทางสวนแล้ว มันเป็นเขาวงกตแน่นอน 100% เลยแบบนี้ ขออย่าให้เป็นเขาวงกตแบบซับซ้อนเลยขอร้อง แต่เราเจออุปกรณ์ quest นะครับ1อันอยู่ตรงนี้ ดูเหมือนจะเป็นแผ่นไม้ปะ น่าจะเป็นแผ่นไม้นะครับแต่เรายังกดไม่ได้เหมือนเดิมสไตล์ของ map แบบนี้นะครับคือเราต้องไปเจอแบบเจอจุด point ก่อนเว้ยเจอจุด quest ก่อนนะครับเราถึงกลับมากดพวก item ได้ ตรงนี้เจออีกแผ่นหนึ่งครับสวยเราต้องจำไว้ว่าตรงไหนมีบ้างมีจุดเริ่มต้นแล้ว1แผ่น แล้วก็ทางเมื่อกี้1แผ่น โอเคตรงนี้คืออะไร เรียบร้อยตรงนี้เป็นจุด quest คุณต้องหาบางอย่างนะครับสร้างบันไดแล้วออกไประวังพวก monster ด้วยแค่นี้เราก็ไปกดไม้ตามทางได้เลยครับคุณผู้ชมให้หาไม้4แผ่น อันนี้ก่อนเลย1แผ่น <laughs> ก่อนกดมีการมองก่อนด้วยนะโอเค1แผ่นแล้วเราก็ไปกดตรงจุดเริ่มต้นอีก1แผ่นตามจริงแล้วเนี่ยผมว่าไอ้ตรงจุดเริ่มต้นเนี่ยเราไม่ต้องเดินกลับไปก็ได้นะเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีสัตว์ประหลาดเนี่ยมาส่งเรากลับไปเองแหละแต่ผมจะขอเดินมาตรงนี้แล้วกันนะเพราะมันให้เก็บตั้ง4แผ่นแล้วเขาวงกตมันไม่น่าจะเขาวงกตเล็กๆนะครับ อะไร อะไรก็ไม่รู้แต่มันเป็นตัวเหมือนปลาหมึก ตัวอะไรอ่ะ คือเมื่อกี้สัตว์ประหลาดมันขวางทางเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมว่าตรงนี้แหละมันจะต้องเป็น point สำคัญไว้คุณผู้ชม ตรงนี้มันต้องสำคัญมาก แน่ๆ ชวบเราต้อง peek ดูก่อน peek อุ้ยนี่ไงโอ้โหเจอไม้พอดีเลย ว่าแล้วมันต้องสำคัญสวยโอเคตอนนี้เราขาดแค่แผ่นเดียวครับสำหรับไม้ จะเดินไปเรื่อยอะไรกันนะ อุ้ย วิ่งไปวิ่งมาเจอไม้เฉย เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะออกจากสวนว่ะโอเคพร้อมทำบันไดแล้วคุณผู้ชมไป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 เราต้องทำบันไดพาดไอ้ตรงกองขยะตรงเมื่อกี้ใช่ไหม ตอนนี้ผมอยากโดน monster กินมากเลยอะเพราะว่าผมหลงทางแล้วเนี่ย <laughs> คือไอ้ไม้แผ่นสุดท้ายเมื่อกี้คือผมวิ่งมามั่วๆแล้วผมก็เจอเว้ยอย่าลืมชวนเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆนะครับคุณผู้ชมสำหรับ map นี้มันเป็น map ที่สนุกอยู่นะเป็น map ที่สนุกใช้ได้เลยแหละ jump scare ก็ไม่แรงมากนะครับแต่การปรากฏตัวของสัตว์ประหลาดแต่ละตัวเนี่ยมันโอ้โหมันทำให้เราตกใจแบบนี้ โอเคเจอแล้วออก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 อย่านะ ผ่านแล้วปะ แบบนี้ผ่านแล้วปะ สวยโอเคผ่านแล้วมีรถมารับเราไปแล้วคุณผู้ชม สรุปแล้วนะครับเราได้รู้อะไรจากการที่เรามาสำรวจที่นี่วะเนี่ยคือดูเหมือนว่าเราจะรู้แค่ว่ามันเป็นการแพร่ระบาดของเชื้อราหนึ่งนะครับแบบแพร่กระจายเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วคนที่อยู่บริเวณเนี้ยก็คือตุยกันหมดเลยนะครับแล้วก็ยังกลายเป็นสัตว์ประหลาดกันด้วยนะด้วยการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่ตอนจบมันเป็นตอนจบแบบ good ending นะครับคือตัวเราเนี่ยสามารถพาตัวเองออกมาได้นะคุณผู้ชมคนไหนที่อยากชวนเพื่อนมาเล่นเกมนี้นะครับลิงก์ก็อยู่ใต้ description เลยนะครับชวนมาเล่นกันเยอะนะ